สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ที่ว่า ผักหวานป่าอายุ สาม ปี ยังกับสิบปีเลยนะครับผักหวานป่าชุดนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ประมาณเดือนพฤษภานี้อายุก็จะครบสี่ปีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีดูผักหวานป่า ดูอายุของมันนะครับแต่ว่า จะต้องเป็นผักหวานป่าที่อายุยังไม่เกินประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ อาจจะมีวิธีการดูง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเอาต้นนี้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับชัดเจนดีนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเพื่อนสังเกตดูเห็นไหมครับช่วงช่วงแรกของลำต้นนะครับเห็นไหมครับช่วงนี้นะครับช่วงแรกของลำต้น อาจจะสังเกตว่า มันจะเป็นลักษณะตรงขึ้นมาแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับพอมาถึงตรงนี้ลำต้นก็จะโค้งงอนะครับจริงๆแล้ว ช่วงนี้นะครับตั้งแต่โคนต้นเนี่ยนะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับคือในช่วงปีแรกนะเห็นไหมครับช่วงปีแรก นะครับจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ พอเข้าสู่ปีที่สองนะครับพอเข้าสู่ปีที่สองเขาก็จะเริ่มแทงยาวขึ้นมานะครับมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือปีที่สองนะครับเนี่ยลำต้นก็จะโค้งมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ปีที่สามอ่าเพื่อนๆสังเกตดูกิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับปีที่สาม เห็นไหมครับนี่คือปีที่สามเห็นไหมครับมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับนี่ก็เป็นยอดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นต้นเนี้ยนะครับ ก็จะประมาณ สามปีถึงสี่ปีโดยประมาณนะครับเป็นวิธีการดู ดูอายุของต้นผักหวานแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกนะครับจะให้ดูอีกนะครับ ดูต้นนี้กันแล้วกันนะครับดูต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้นะครับในช่วงปีแรกนะครับก็จะยาวขึ้นมายาวขึ้นมามาถึงตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มีกิ่งอยู่แต่ว่าผมตัดออกไปนะครับนี่คือช่วงปีแรกเห็นไหมครับ ช่วงปีที่สองนะครับก็จะยาวขึ้นมานะครับมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับ ยาวมาถึงตรงนี้แล้วที่เหลือก็เป็นช่วงปีที่สามนะครับประมาณถึงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ก็ยอดเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการดูนะครับต้นผักหวานป่าที่ อายุยังไม่เยอะนะครับว่าเขาอายุประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการโกหกอายุ ผักหวานป่าในช่วง สี่ห้า ปีแรกเนี่ย โกหกยากนะครับเพราะว่าลำต้นมันลำต้นมันฟ้องอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูผักหวานป่าอายุเยอะนะครับซึ่งที่สวนของเราเนี่ย อายุเยอะที่สุดก็คือเจ็ดปีนะครับ เจ็ดปีเนี่ยเราจะใช้วิธีการสังเกตแบบนี้ไม่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าลำต้นของเขาจะ มีลักษณะตรง เป็นลำเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ครับอันนี้คือผักหวานป่านะครับที่อายุเยอะที่สุดในสวนของเราก็คือเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีนะครับ ไม่สามารถบอก ระยะระยะเป็นปีได้นะครับเพราะว่าลำต้นของเขาโตแล้วนะครับ เนี่ยนะครับต้นหนึ่งเห็นไหมครับ นี่คือต้นของผักหวานป่านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เจ็ดปีนะครับ สูงประมาณห้าเมตรได้นะครับ มาดูต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ อายุเจ็ดปีนะครับ ถือว่าต้นใหญ่นะครับ เจ็ดปีเองนะครับ ลำต้นนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับมือของผมนะครับ โอเคครับ พอจะรู้กันแล้วนะครับสำหรับวิธีการดูอายุของผักหวานป่านะครับ ที่อายุยังไม่เยอะนะครับ ไม่ไม่เกินประมาณสัก สี่ห้า ปีนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ